วันนี้เราได้เห็ดหูหนูแห้งมานะคะ แล้วก็น่าสนใจมากคือว่า หนึ่งส่วนสี่ถ้วยหรือ สิบห้ากรัมนี้นะคะ มีแคลอรี่เพียง สามสิบห้ากรัม แล้วก็มีโปรตีน สอง กรัมค่ะ เดี๋ยวเรามาทำอาหารกันนะคะ นี่นะคะ เห็ดหูหนู หนึ่งส่วนสี่ถ้วยนะคะ หรือว่าเห็ดหูหนู สิบห้ากรัมนะคะ จำนวนปริมาณเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราจะแช่น้ำนะคะ ตอนแรกเราแช่น้ำเย็น พอเราอ่านดูนะคะ เขาบอกว่าให้แช่น้ำร้อนนะ เราก็เลยต้มน้ำร้อนนะคะ แล้วก็แช่เลย ปรากฏว่าพอแช่น้ำร้อนหรือน้ำอุ่นนี่นะคะ เห็ดหูหนูพองเร็วมากนะคะ แป๊บเดียวเต็มชามเลยนะคะ อันนี้คือเห็ดหูหนูแห้ง หนึ่งส่วนสี่ถ้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะนำมาทำเป็นข้าวต้มนะคะ อันนี้คือข้าวที่เราหุงไว้เมื่อวันก่อนนะคะ แล้วเราก็ตวงข้าวหนึ่งถ้วยนะคะ แล้วก็มาใส่น้ำร้อนอีกสองถ้วยนะคะ จะได้เร็วเนาะ ทำอาหารง่ายๆนะคะวันนี้ แล้วก็นำหูหนูที่เราแช่นี้นะคะ มาล้างอีกรอบหนึ่ง เพื่อนๆจะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆก็ได้นะคะ แต่ว่าวันนี้เรา ไม่หั่นนะคะ เพราะว่ามันก็รู้สึกว่ามันไม่ได้ดอกโตมากนะคะ เราก็จะใส่ไปในข้าวต้มของเราเลยเนาะ ดูสิ เยอะมากเลย อันนี้คือ สามสิบห้า แคลอรี่นะคะ เห็ดหูหนูนี่เขาขึ้นชื่อในเรื่องของประโยชน์ทางยานะคะ แล้วก็แคลอรี่ต่ำนะคะ และวันนี้เราก็นำมาต้มใส่ข้าวต้มนะคะ ซึ่งถือว่าเป็น กินอาหารเป็นยาเลยนะคะ ต้มแป๊บเดียวเราก็ได้ข้าวต้มเห็ดหูหนูรับประทานอร่อยๆแล้วนะคะ แล้วก็ สัดส่วนปริมาณเท่านี้นะคะ ต้มข้าวต้มได้สองถ้วยนะคะ แต่ว่าเรารับประทานคนเดียวหมดเลยนะคะ สำหรับข้าวข้าวสวยหนึ่งถ้วยเนาะ แล้วก็เห็ดหูหนูหนึ่งส่วนสี่ถ้วยนะคะ และสรรพคุณของเห็ดหูหนูนะคะ ก็คือ ออกฤทธิ์ต่อปอด ตับ กระเพาะอาหาร ดีกับลำไส้ใหญ่นะคะ เป็นยาบำรุงร่างกาย ช่วยรักษาความอ่อนเพลียนะคะ คือผู้ใหญ่ทานได้นะคะ เป็นอาหารที่เหมาะสำหรับผู้สูงอายุนะคะ นอกจากนั้นก็ยังดีกับเรื่องความดันโลหิตนะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของการแก้ไอรักษาอาการท้องผูก แล้วก็ริดสีดวงทวาร ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเล่าเรื่องสรรพคุณของเห็ดหูหนูให้ฟังที่หลังนะคะ วันนี้ก็เล่าคร่าวๆนะคะ แล้วก็อันนี้คือเมนูง่ายๆที่เราทำในวันนี้ค่ะ เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ อร่อยแล้วก็แคลอรี่ต่ำ แล้วก็ยังมีสรรพคุณดีๆของเห็ดหูหนูด้วย ผู้สูงอายุทานได้นะคะ ทำให้แบบ บำรุงร่างกายเนาะ มีเขาเรียกว่าหายอ่อนเพลียค่ะ ลองทำดูนะคะง่ายๆค่ะ และถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ลองทานแล้วชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์คุยกันด้านล่างที่ช่องคอมเมนต์ได้นะคะ แล้วพอเราลองทานข้าวต้มเห็ดหูหนูนี้นะคะ คือเห็ดหูหนูนี่มันจะมีความแบบกรุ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 บนะคะ อร่อยมากเลย คือเราเป็นคนชอบทานเห็ดหูหนูนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการใส่ยำวุ้นเส้น หรือใส่ในอาหารอื่นๆนะคะ เราก็ชอบทานเห็ดหูหนูค่ะ แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะคะ แถมแคลอรี่ต่ำวันนี้ไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ